15 นาทีก่อน เที่ยงคืนแล้วก็อาจจะ10 นาทีหรือ15 นาทีหลังเที่ยงคืนอะไรเงี้ยนะตอนนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ สวดสักประมาณ7 จบอะไรเงี้ยนะสวดอิติปิโสนี่แหละก็ โดยความเชื่อส่วนตัวคือบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกอยู่แล้วนะแล้วถ้าหากว่าเรา สวด แล้วเกิด มหากุศลจิตขึ้นมาพร้อมๆกันได้นะก็ถือว่าเป็นการ ถักทอเครือข่ายของมหากุศลจิตนะที่จะ ช่วยเป็นกำลังให้แก่กันและกันในการ บันดาลใจให้เกิดความรู้สึกว่าเชื่อมั่นนะว่าปีหน้า อะไรอะไรเนี่ยมันจะ ไม่ ลงไปสู่ความมืดถึงที่สุดแน่นอนในเมื่อชีวิตของเรายังมีจิตเหลืออยู่ดวงหนึ่งนะที่มันสว่างโร่สุดๆจิตนะใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะครับถ้าจิตเราเป็นยังไงชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้น อันนี้ ไม่ใช่ ความจริงที่โมเมกันขึ้นมาแต่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้นะครับถ้าหากว่าขึ้นปีใหม่เราขึ้นปีใหม่ด้วยจิตที่มันสว่างเป็นมหากุศลนะ ยังไงยังไงเนี่ยชีวิตเราอ่ะไม่ตกต่ำถึงที่สุดแน่นอนนะใครจะอยากไปสวดมนต์ข้ามคืนที่วัดหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ตามอัธยาศัยนะครับแต่สำหรับ รายการปฏิบัติธรรมที่บ้านก็จะมีช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงนะคืออาจจะ15นาทีก่อนเที่ยงคืนแล้วก็15นาทีหลังเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับโดยประมาณก็จะมาทำกุศลกันแบบอยู่บ้านนะเพราะปีนี้ ไม่มีใครส่งเสริมให้ไปชุมนุมกันในสถานที่แออัดนะฮะมันแทนที่จะได้บุญอาจจะจิตตกมานะกลับมาด้วยความรู้สึกว่า เรา ไปสวดมนต์ทำไมติดโรคติดร้ายอะไรกลับมานะเราก็อยู่ที่บ้านต่างคนต่างอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่ใน safe zone ของตัวเองแล้วก็มายังจิตให้เกิดความสว่างได้เหมือนกับที่เราไปวัดก็แล้วกัน